แล้วปรากฏว่าปัจจุบันนี้คนสักเยอะมากนะ ก็ต้องดูนะในการ สอบสัมภาษณ์ก็ต้องดูว่าเออสักเยอะไหม มากเกินไปหรือเปล่าถ้ามากไปเนี่ยก็ต้องดูกันหน่อยนะถ้าพระบูชาที่ท่านเคร่งครัดในเรื่องพระธรรมวินัยท่านก็สงวนสิทธินะไม่ให้บวชนะถ้าจะบวชก็ต้อง ไปดูนะตรงไหนที่อุปัชฌาย์อาจารย์ท่านอ่าอนุโลมอ่าว่าไม่ว่ากันก็พาไปบวชได้ต่อไปนะประเภทสุดท้ายคนที่แปดที่ห้ามบรรพชาอุปสมบทก็คือคนที่ประทุษร้าย ความสงบในแผ่นดินก็คือพวกที่ถูกหมายจับนะเป็นโจรผู้ร้ายชื่อดังนะ เป็นโจรที่อยู่มีชื่อเลยใครก็เห็นติดประกาศเลยเนี่ยว่าคนนี้เนี่ยบวชไม่ได้นะถ้าบวชแล้วนะก็ เกิดปัญหานะจะต้องมีคนมาตามต่างๆมีหน่วยงานราชการมาติดตามมาเอาตัวกลับไปนะคนหนี นะหนีผิดกฎหมายอาญาอยู่เนี่ยหนีจากเรื่องกฎหมายต่างๆมาจะมาบวชอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเราซักประวัตินะเวลาไปชวนคนพอซักซักเอ๊ะ มีปัญหาหนีหนีคดีความมาแต่ว่าหัวใจอยากบวชมากเลย นะบอกว่าเนี่ยผมอยากบวชนะ หนีความทุกข์เนี่ยถ้าอย่างนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะ หรือแม้กระทั่งคนที่ หลบหนีข้ามประเทศมานะก็มีเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาบางทีก็เป็น ต่างชาตินะ ก็ อพยพเข้ามานะเป็นแรงงานในเมืองไทยช่วยทำนู่นทำนี่ถึงเวลาเจ้านายไปชวน อยากบวชมีความตั้งใจดีมากๆเลยโอ้โหเนี่ยอยากบวชมากๆเลยแต่ปรากฏว่า มาถึงหลักฐานการข้ามประเทศไม่มี นะเอ่อพาสปอร์ตก็ไม่มีนะ ใบต่างด้าวอะไรต่างๆไม่มีถ้าอย่างนี้ก็ต้องสงวนสิทธิ์นะ แล้วก็มีเรื่องของกฎมหาเถรสมาคมเพิ่มเติมอันนี้เสริมนิดนึงนะแต่ช่วงท้ายนะ คือในเรื่องของการบวชเนี่ยของคนที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ทางกฎมหาเถรสมาคมก็ได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระเบียบ ปฏิบัติของคนที่จะพามาว่า คนที่เข้ามาบวชเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องของพระธรรมวินัยนะก็มีอยู่สองข้อหลวงพี่ก็เอามาจากกฎของมหาเถรสมาคม ว่าด้วยเรื่องหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์นะ ข้อสิบสามท่านบอกว่าพระอุปัชฌาย์ต้องพบและสอบสวนกุลบุตร ให้ได้คุณลักษณะก่อนจึงรับให้บรรพชาอุปสมบทได้ ซึ่งคุณลักษณะของกุลบุตรผู้บวชนั้นมีดังนี้นะมีอะไรบ้างข้อหนึ่ง เป็นคนมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบลหรืออำเภอที่จะบวช และมีหลักฐานมีอาชีพชอบธรรม หรือแม้มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอื่นแต่เมื่อสอบสวนแล้วเป็นคนมีหลักฐานมีอาชีพชอบธรรมมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ใช่คนจรจัด บวชได้ นะนั่นหมายถึงว่าใครที่เป็นคนจรจัดไร้ที่อยู่ไร้บัตรประชาชนไร้สำเนาทะเบียนบ้านอะไรต่างๆอันนี้ก็เอาไว้ก่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้เบื้องต้นนะคนต่างด้าวคนอะไรต่างๆหนีเข้าประเทศมาอันนี้ยังบวชไม่ได้นะ ตามเป็นไปตามกฎของมหาเถรสมาคม อันที่สองจะต้องเป็นคนสุภาพชนมีความประพฤติดีประพฤติชอบไม่มีความประพฤติเสียหายเช่นติดสุรายาเสพติดให้โทษต่างๆอันนี้ชัดนะ นั้น บางคนถ้าดูอาการแบบติดสุรานะรุนแรงมากเลยอย่าเพิ่งพามานะหวังว่าเดี๋ยวมาเลิกเหล้าในโครงการนะเดี๋ยวจะลงแดงซะก่อนนะไม่ไหวนะไม่ไหวมาลงแดงในโครงการนี่พระอาจารย์ดูแลเหนื่อยนะ ติดยาเสพติดให้โทษนี่ต้องช่วยกันสอบประวัตินะเคยมีประวัติ ไปค้ายาเสพติดให้โทษนะยาบ้ายาอีอะไรต่างๆพวกนี้นะ หรือเสพด้วยเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังเลย นะถ้ามีพวกนี้มาอย่านะ อย่าเพิ่งเอาเข้ามาต้องแน่ใจว่าเขาเลิกแล้วจริงๆอันที่สามมีความรู้อ่านและเขียนหนังสือภาษาไทยได้ อันนี้ก็เป็น เป็นข้ออนุโลมเหมือนกันนะแต่กรณีที่เป็นชาวต่างประเทศแต่สามารถท่องคำขานหน้าอะไรต่างๆได้ก็สามารถบวชได้นะ อันนี้สี่ไม่เป็นผู้มีทิฏฐิวิบัติคือเรื่องความเห็นเนี่ย นะไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าอะไรต่างๆก็ อย่าเพิ่งพามาคือพูดง่ายๆไม่มีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนา อันนี้ก็ต้อง คัดคุณสมบัตินะยังพามาไม่บวชไม่ได้ ต่อไปเป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษนะและมีร่างกายสมบูรณ์ อาจบำเพ็ญสมณกิจได้ไม่เป็นคนชราไร้ไร้ความสามารถ หรือทุพพลภาพหรือพิกลพิการ อันนี้ก็ตรงไปตามพระธรรมวินัยที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นคือต้องสมบูรณ์นะร่างกายพิกลพิการไม่ได้สามารถทำกิจ ในพระศาสนานะในพระศาสนานี้ได้ด้วยนะ อันที่หกนะมีสนะสมณะบริขารครบถ้วนถูกต้องตามพระธรรมวินัย ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องกังวลนะของเรามีให้หมด ทั้งจีวรทั้งบาตรทั้งผ้าไตรเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายมากนะ ต่อไปที่ข้อที่เจ็ดเป็นผู้สามารถกล่าวคำขอบรรพชาอุปสมบทได้ด้วยตนเองและถูกต้องไม่วิบัติ เอ๊ะบางคนสงสัย มาทำไมพระอาจารย์ต้องสอบขันหน้าเนี่ยมาจากกฎมหาเถรสมาคมข้อนี้นะ คือต้องสอบขันหน้าเพื่อให้มั่นใจว่า กล่าวคำขออุปสมบรรพชาอุปสมบทได้ด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่ามาถึงจะให้อุชาบอกนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอุชาบวชนะ ไม่ใช่ผู้บวชบวชเองเพราะต้องให้อุชาคอยบอกทุกคำเลย นะผู้บวชจะบวชเองได้จะต้องแสดงความตั้งใจ ความตั้งใจที่ว่านี้คือต้องบวชต้องท่องให้ได้ ท่องไม่ได้แสดงว่ายังไม่ตั้งใจจริงอ่านี่เป็นตัวกรองอีกอันหนึ่งนะ ต่อไปนะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของกฎมหาเถรสมาคมเกี่ยวกับเรื่องบุคคลต้องห้ามบรรพชาอุปสมบท นะก็มีข้อที่สิบสี่นะ หน้าที่พระอุปัชฌาย์คือได้ตราสั่งบังคับพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้น การให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามไว้ดังนี้ พระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบท แก่คนต้องห้ามเหล่านี้คือคนทำความผิดหลบอาญาแผ่นดินอันนี้ก็เป็นไปตามพระธรรมวินัยนะเราห้ามไม่ให้บวชอยู่แล้วนะผิดพระธรรมวินัยอันที่สองคนหลบหนีราชการ หนีทหารมาหนีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเนี่ยนะ มีโทษหมายอยู่อะไรต่างๆบวชไม่ได้นะอันที่สามคนต้องคหาในคดีอาญาหนีคดีความอยู่ นะบวชไม่ได้ อันที่สี่คนเคยถูกตัดสินจำคุกโดยฐานผู้ไร้สำคัญ อันนี้บอกเอ๊ะแล้วคนที่เข้าคุกมาแล้วก็บวชไม่ได้สิก็คือว่าเป็นพวกที่ทำคดีอุกฉกรรจ์เลย อย่างเช่นนะ ฆ่าทีสิบคนยี่สิบคน นะหรือว่าขโมยสมบัติขโมยทรัพย์นะทีหนึ่ง ห้าล้านสิบล้านนะเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่ประกาศรู้กันทั่วกันออกข่าวลงหนังสือพิมพ์ต่างๆพวกนี้เนี่ย บวชไม่ได้นะเพราะว่าจะเกิดปัญหาในโครงการอบรมในการฝึกอบรมตนเป็นพระที่ดี นะ ข้อที่ห้าคนถูกห้ามอุปสมบทเด็ดขาดทางศาสนา คือคือที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะไม่ว่าจะเป็น คนฆ่าพ่อฆ่าแม่คน เป็นสองเพศนะคน ฆ่าพระทหารอะไรต่างๆตรงนั้นนะข้อที่หกคนมีโรคติดต่อเป็นที่น่ารังเกียจเช่นวัณโรคระยะอันตราย บวชไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เห็นแล้วนะไปเอ็กซเรย์ปอดพบว่าเป็นโรคต่างๆที่เป็นโรคติดต่อก็ไม่ต้องพามาเอาว่ารักษาหายก่อน นะ คนที่เจ็ดข้อที่เจ็ดนะคนมีอวัยวะพิการจนไม่สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ พนมมือไม่ได้ถือของไม่ได้นะ เท้าขาดมือขาดเท้ามือไม่ครบอะไรต่างๆถือไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้เห็นชัดเจนต่างๆก็ ห้ามบรรพชาอุปสมบท นะอันนี้ก็เป็น หลักนะในการคัดเลือกคุณสมบัติของผู้บวช ทั้งในส่วนของทางธรรมก็คือในส่วนของพระธรรมวินัยกับในส่วนของกฎที่เป็นของมหาเถรสมาคม ซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจมาถ่ายทอดเพื่อจะให้ ในการทำหน้าที่อีกยี่สิบหกวันที่จะถึงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ไปตามผู้มีบุญจริงๆนะที่เขามีความพร้อมในการบวชจริงๆนะเพราะว่าในการบวชครั้งนี้เราคงทราบนะว่าบวชทั้งหมด สี่เดือนนะในช่วงพรรษาสามเดือนแล้วก็ออกพรรษาอีกอีกหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีความพร้อมเนี่ยโอกาสที่จะฝึกฝนอบรมไปถึงครบสี่เดือนได้เนี่ยยาก นะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะ ตามให้ได้มากที่สุด ในขณะตามให้ได้มากที่สุดก็ เอาคุณสมบัติที่ดีที่สุดด้วยนะแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจบโครงการเราจะได้หัวหน้าศูนย์อบรมเราจะได้พระพี่เลี้ยงเราจะได้พระอาจารย์ในโครงการบวชอุบาสิกาแก้วในโครงการบวชธรรมทายาทในเดือนกุมภาพันธ์ที่มีคุณภาพต่อไป หลวงพี่ก็ขอฝากทุกๆคนไว้นะเพียงเท่านี้
เพื่อให้คงอยู่ช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมกลับมา